สวัสดีครับผมเอ็มร้าน Success นะครับวันนี้จะมารีวิวเรื่องจอ CAG OBD นะครับเป็นจอเหลี่ยมตัวแรกนะครับอ่ะตอนนี้มีจอเหลี่ยมตัวนี้ใช่ CAG นะกับตัวจอ OFA ที่เป็นจอสีใช่ไหมครับ จอเหลี่ยมตัวนี้ก็สามารถวัด CVT Temp ของ Honda ได้นะนี่นะนี่บางคนไม่รู้ไงบางคนคิดว่าต้องเป็นจอ OFA จอใหญ่ตัวเดียวอย่างเดียวนะครับถึงจะวัดได้ไม่ใช่นะ จอตัวแรกก็วัด CVT ได้นะครับนี่ของ Honda นะครับพวก Honda Jazz GK อันนี้เป็น HRV นะ Jazz Civic HRV อะไรพวกเนี้ยครับ มาดู CVT ได้นะครับนี่ ก็แต่นะครับใครใส่อยู่ไม่ขึ้นฟังก์ชันนี้ก็ต้องมาเปลี่ยนกล่องนะครับ เป็นกล่องตัวใหม่หน่อยนะถ้าเป็นกล่องตัวใหม่ก็จะรองรับ CVT นะครับนี่โอเคนี่ชัดเจนนะครับรองรับ CVT Temp นะครับของ Honda นะครับ คลิปนี้รีวิวสั้นๆว่ารองรับนะครับเผื่อบางคนไม่รู้ไงส่วนใหญ่ไม่รู้คิดว่าเป็นจอ OFA ที่ใส่แล้วขึ้น CVT อย่างเดียว จอเหลี่ยมตัวเก่าก็ขึ้นนะครับโอเคนะครับ อ่ะก็ใครสนใจก็ทักมานะครับร้าน Success นะครับ CVT Temp Honda ขอบคุณมากครับ